ตอนเพื่อนเฮี้ยน อี พี หนึ่ง สวัสดีค่ะทุกคน ฉันชื่อจ๊ะจ๋า ส่วนอีกคนข้างๆเนี่ย ชื่อแก้วตา เราเพื่อนสนิทกันมากมาก เรียกได้ว่าสนิทกันตั้งแต่อนุบาลสอง จนถึงปัจจุบัน ฉันและแก้วตาก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันเหมือนเดิม แต่แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ฉันกับอีแก้วตาเนี่ยไม่ได้สนิทกันอีกต่อไป เหตุการณ์นั้นก็คือ นี่จ๊ะจ๋าทำไมเธอกินเค้กแบบใช้มือเหรอจ๊ะ อ๋อ พอดีฉันอยากกินแบบธรรมชาติดูน่ะ เออ แล้วว่าแต่แกได้ยินข่าวป้าว่ามีหนุ่มฮอตย้ายเข้ามาใหม่น่ะ อืม ใครเหรอแก ไม่ได้ยินเลยอ่ะ เขาชื่อว่านนท์น่ะแก จริงเหรอ อยากเห็นหน้าจังเลย อุ๊ย หล่อจังเลยอ่ะ สวัสดีครับ ผมชื่อว่านนท์นะครับ พอดีว่าเห็นพวกคุณน่ารักมาก ผมเลยขอเป็นเพื่อนได้หรือเปล่าครับ
ได้จ้า
ได้ค่ะ หลังจากวันนั้นพวกเราก็มีหนุ่มหล่อชื่อว่านนท์เข้ามาอยู่ในแก๊ง <laughs> ตอนแรกฉันก็ดีใจอีกหรอกนะ แต่ว่าพอคุยกันไปสักพักนึงดูเหมือนว่าสองคนเนี้ยจะเข้าขากันได้ดี นนท์กับอีแก้วตา ทั้งสองคนเนี้ยดูสนิทกันมาก มากจนลืมไปแล้วว่ามีฉันอยู่บนโลกใบนี้ เสียใจจังเลย ที่นนท์สนิทกับอีแก้วตามากกว่าฉัน และมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้ฉันทนไม่ไหวอีกต่อไป เอิมวันนี้แต่งตัวน่ารักจังเลยอะขอบคุณนะนนท์วันนี้ฉันตั้งใจแต่งตัวมาเพื่อนนนท์เลยเออแต่ว่าฉันหมายถึง เอิมแก้วตาน่ะ กินอะไรไหมแก้วตาเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง จริงเหรอนนท์ดีใจจังเลยอ่ะ <laughs> โอ้ยให้ตายสิมาคุยหยอกล้อกันอย่างเงี้ยจะชวนฉันมาทำไมเนี่ย ดูสิ ฉันเหมือนก้างขวางคอเลยอ่ะเฮ้ยหวานกันเข้าไป หวานกันเข้าไป เออแก้วตากินสายไหมไหม กินสิถ้านนท์เลี้ยงอะนะ โอ้ยฉันเลี้ยงอยู่แล้วแหมแหมแหมอีแก้วตา อ่อยนนท์ใหญ่เลยนะเนี่ย นนท์ฉันอยากกินน้ำแข็งใสอ่ะ พาไปซื้อหน่อยสินนท์โอ้ยอยากกินก็ไปเองแซ่เดินเองไม่เป็นเรื่องไรโอ้ยน่ารำคาญจริงๆเลยนะเนี่ยอีจ้าจ๋าเนี่ย นนท์ฉันไปจริงนะนนท์นนท์เออเออจะไปก็รีบไป หน่อยนี่ทำไมสนใจแต่อีแก้วตานะ มันมีดีกว่าฉันยังไงอ่ะ <laughs> มันมีดีกว่าฉันยังไง <laughs> โอ๊ยหงุดหงิดจริงๆเลย ไอ้นนท์เนี่ยก็สนใจแต่อีแก้วตาทำยังไงนะทำยังไงถึงถึงจะได้เข้าใกล้นนท์ โอ๊ยว่าแต่หิวอ่ะ อยากไปกินข้าวกับนนท์จัง โอ๊ยจริงสิ เรามีเบอร์นนท์อยู่นี่นะ เดี๋ยวโทรหานนท์ดีกว่า อ่ะนี่ไงเบอร์นนท์ <laughs> เอ๊ะ ใครโทรมาล่ะเนี่ยโอ้ยคนกำลังกินข้าวแซ่บๆ เอาอีจ้าจ๋าโทรมาดิดาเอาฮัลโหลจ้าจ๋ามีอะไรเหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลนนท์คือว่าไปกินข้าวกับเราไหมอ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงเองไปไหม เออขอโทษนะตอนนี้ฉันก็กำลังกินข้าวอยู่น่ะ อ๋อแล้วว่าแต่กินข้าวกับใครเหรอ เอิมกินข้าวกับ แก้วตาน่ะ นนท์กินข้าวกับใครนะ แก้วตาน่ะ แก้วตาน่ะ แก้วตาแก้วแก้วตาแก้วตาแก้วตาน่ะ แก้วตา แก้วตาเหรอ อืมแค่นี้ก่อนนะ แก้วตา โอ๊ยให้ตายสิอะไรก็อีอีแก้วตาอีแก้วตาอีแก้วตา เลี้ยงข้าวก็อีแก้วตา เลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ไปกินข้าวก็อีแก้วตาทำไมถึงได้มีแต่อีแก้วตาแล้วเนี่ยไม่มีจ้าจ๋าคนนี้อยู่ในหัวใจบ้างเลยเหรอฮะ ว่าไปนั่นแต่ฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยอ๋อรู้แล้ว <laughs> จะว่าไปแล้วเราก็มีพิกัดลับ หมอผออีผีอยู่นี่หว่า เดี๋ยวไปเลยละกัน โอเคมาถึงแล้ว เอิ่มว่าแต่หมอผีอยู่ไหนแล้วเนี่ย อย่าบอกนะว่า เป็นตาเฒ่าคนนั้นน่ะ จะไหวไหมเนี่ย มาผิดที่หรือเปล่านะเรา
ใช่ ฉันคนนี้แหละ ฉันคนนี้ที่เป็นหมอผี
เออขอโทษค่ะหมอผีเออหนูไม่ได้ว่าหมอผีเลยนะคะแต่ทำไมเสียงหมอผีเป็นอย่างนั้นหรอคะ
ช่างเรื่องเสียงก่อนว่าแต่เธอมาที่นี่เพื่ออะไร
เออหนูมาเพื่อหนูอยากได้คาถาค่ะหมอผี คาถาที่สั่งอะไรคนนั้นก็จะทำตามอะค่ะ หมอผีมีไหมคะ ฮะ
ของมันแน่อยู่แล้ว
หมอผีคะงั้นหนูขอของแรงๆเลยค่ะ ที่สั่งปุ๊บทำได้ปาปะค่ะหมอผี
โอเคได้ อันดับแรกต้องทำมือชี้ๆแบบนี้ก่อนนะ อ่ะแล้วต่อไปก็เออต่อไปก็กระโดดแบบนี้จึงจึงจึง
อ๋อ ขอบคุณค่ะ งั้นหนูก็ขอตัวไปก่อนนะคะหมอผี
พอได้จ้าแต่ว่าเอาตังมาก่อนนะจ๊ะ
แก้วตาวันนี้อยากกินอะไรสั่งเลยนะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง ก็กินเยอะๆนะแก้วตา จะได้ตัวไวๆ อืม โอเค หืมกำลังกินข้าว แซ่บๆกันอยู่เลย งั้นเดี๋ยวฉันขอลองคาถาหน่อยก็แล้วกัน นี่นนท์เดี๋ยวฉันขอสั่งเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะ โอเคได้ เอาเลยเอาเลย เดี๋ยวฉันเล่นโทรศัพท์รอ ขอเช็คยอดเงินในบัญชีก่อนนะ อืม โอเค โอเค เออมีอะไรเหรอนนท์เปล่าเปล่ากินเยอะๆเลย เดี๋ยวฉันเลี้ยง ไม่ใช่ว่าตังค์ในบัญชีนายเหลือแค่ยี่สิบบาทเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ได้เวลาแล้ว ขอให้อีแก้วตากินไม่หยุดกินเข้าไปเยอะๆเลย นี่แน่ <laughs> นนท์ฉันอิ่มแล้วน่ะ จ่ายตังค์เลยก็ได้ อ้าวอิ่มแล้วเหรอ ไม่กินเพิ่มแล้วเหรอ อืม ไม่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 ได้สิ เดี๋ยวฉันจะสั่งเพิ่มเยอะๆเลย <laughs> เออ เออ อืม กินเยอะๆนะ โอ้ย อีแก้วตานี่จะกินเยอะแค่ไหนในตังค์ในบัญชีฉันเหลือแค่ยี่สิบบาทเองนะเนี่ย โอ้โห เออแก้วตาฉันว่า เออกินแค่นี้พอก่อนไหมอ่ะ ที่บ้านเธอไม่เป็นห่วงเหรอ ฮะ นี่อย่าบอกนะว่าเธอเลี้ยงฉันไม่ไหวอะนนท์ฮะ เออเออเปล่านะ ฉันหมายถึงว่า ฉันกลัวรบกวนทางร้านอ่ะ อีกหน่อยเขาก็จะปิดแล้วนี่นะ <laughs> อ๋อร้านผมไม่ปิดง่ายหรอกครับ กินเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวผมปิดพรุ่งนี้ก็ได้ <laughs> ครับโอ้ยอะไรวะเนี่ย <laughs> ดูสิ ไอ้นนท์มันหน้าซีดหน้าเจือนหมดแล้วอ่ะ <laughs> สะใจจังเลย เออวันนี้กินอะไรดีนะเนี่ย <laughs> ยังจะกินอยู่อีกเหรอจ๊ะยายแก้วตา เมื่อวานก็สัตว์ไปซะเยอะเลยนี่นา <coughs> เดี๋ยวลองแกล้งมันหน่อยดีกว่า ขอให้อีแก้วตาล้มหัวขมำ <laughs> ให้มันอายคนไปเลยคอยดูนี่แน่ โปรดติดตามตอนต่อไปให้ด้วยนะคะ สำหรับคนนี้ที่ขอเข้ามาเขาก็ทำให้แล้วนะคะ เนื้อเรื่องอาจจะไม่ค่อยหล่อนิดหน่อยยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาเมนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง SAKURA เล่าเรื่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ